โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับเกม Ark Survival Evolved ของเราเช่นเคยครับผม แล้ววันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่จะมีตัวที่แบบยิ่งใหญ่ครับในตำนานไคจูเนี่ยมาเยี่ยมเยียนเราอีกแล้วนะครับ ตัวนี้มันมีชื่อนะครับใน mod ว่าไททานัสมิวโตนะครับอ่าก็จะเป็นแบบตัวใหญ่ๆ ยักษ์ยักษ์เบิ่มๆมีหลายๆขาเชื่อว่าคนที่ติดตามหนังเนี่ยน่าจะได้เห็นมันแล้วแต่ว่าไอตัวเนี้ยผมไม่เคยดูในหนังเลยนะเดี๋ยวเข้าไปย้อนดูกันแล้วกันแล้วก็ระหว่างที่ survey ไปหามันนะครับผมไปเจอมันที่แดนหิมะแล้วก็ได้เจอสัตว์เก่าๆของผมก็คือตัวอีรีสนะครับ Frost Dragon ตัวนี้ก็เลยเอากลับมาด้วยอ่าเดี๋ยวเราจะลองเล่นมันหน่อยว่า damage มันเป็นยังไงนะครับทุกคนตัวนี้นี่ต้องบอกเลยว่าผมจับไว้นานมากๆเลยทีเดียวครับเดี๋ยวขอลอง damage หน่อย damage หนึ่งแสนสี่หมื่นถือว่าเบาเนี่ยพลังไฟอะพลังไฟ แปดหมื่น แล้วก็ดูเหมือนไม่มีเสียงลมควันที่พ่นไปด้วยด้วยว่าหูแต่ว่าพ่นไกลนะเนี่ยทุกคน ระยะการพ่นโคตรไกลเลยว่ะเดี๋ยวลองตรงนี้หน่อยตรงนี้จะโดนปะไกลๆอย่างนี้โดนไหมอุ้ยหายครับผมหายอยู่หายอยู่แล้วอันเนี้ยอ๋อนี้ตัวที่เรายิงสลบไว้ของจริงตื่นแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราต้องมาเตรียมการกันก่อนตัวนี้ลูกดอกอันเดียวน่าจะอยู่ผมผลิตเบรนมาแล้วนะครับแต่ว่าน่าจะยังไม่ได้เอามาว่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเมื่อกี้กำลังรอ craft อยู่ระหว่างที่เปิดคลิปนะครับตอนนี้น่าจะเสร็จแล้วแหละทุกคนเบรนเบรนดูดิมาแล้วอ่าแต่ว่าเราต้องไปยิงมันใหม่นี่ดิแต่ก็ไม่ยากนะครับเอานั้นไปไหนกันเนี่ยฮะวิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ตัวนี้ <laughs> เย็นๆสงสัยแบบคิดถึงเจ้านายนะครับมังกรผมลงจอดแล้วเรียบร้อยอ่าผมไปคนเดียวก็ได้สำหรับเจ้ามังกรเขียวนะครับตัวนู้นเดี๋ยวต้องบินหามันก่อนเผื่อบินไปไกลอ่าอยู่ตรงนี้โอเคมามามา standby รอครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะยิงยากเพราะมันไวมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะค่อยๆยิงนะเผื่อไว้ก่อนดีกว่าอ่ะเผื่อไว้ก่อนครับจะโดนไหมเนี่ยวันนี้จะเหมือนเมื่อวานไหมน่าจะไม่เหมือนเมื่อวานโคตรฟุกเลยสาดมั่วไปเลยแล้วกันเพราะว่าลูกดอกมีเยอะนะครับเดี๋ยวต้องโดนสักดอกหนึ่งเลยว่าอ่ะยิงกราดเลยอ่ะทุกทิศทุกทางดูนี่จะโดนเปล่าไม่โดนเลย <laughs> กูไม่โดนเลยว่ะรอบนี้ทำไมยากจังเฮ้ยโดนแล้วเอ้าเฮ้ยกูหยุดยิงไปตั้งนานแล้วเพิ่งจะโดน <laughs> โอ้โหลูกดอกเดินทางช้าขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยสุดยอดเลยทุกคนเมื่อกี้หลายวิมากเลยนะเอาละทีนี้เติมเบรนนะครับตัวนี้เลเวลหกสิบจัดเบรนไปอันเดียวอยู่เรียบร้อยครับผมเพราะว่าตัวนี้จะลดค่าหิวได้ด้วยสำหรับลูกดอกเราแล้วก็เดี๋ยวใส่ที่ขี่กันเลยครับเอามาเรียบร้อยแล้วเลือดเป็นไงบ้างเลือดมาเดิม ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ damage เก้าสิบอ่ากำลังดีเพราะเราจะได้ไม่ต้องเพิ่มอยู่เอาน้ำหนักไปก่อนแล้วก็ใส่ costume ได้นะครับ costume ห้าร้อยเหลือเปล่าเหลืออยู่อ่ะทีนี้ไวป่ะเช็คก่อนโอเคใช้ได้อยู่ครับถือว่าไวนี่ลอง dummy ก่อนก่อนที่จะลุยกันจะได้รู้ว่า damage ประมาณไหน หมื่นสองพัน เฮ้ยใช้จับพวกก็อตซิลล่าได้หรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรเนี่ย เมื่อกี้ได้ยินกันไหมเสียงโคตรดังครับ อืมมาอีกแล้ว มันเสียงฟ้าผ่าหรืออะไรยังไงผมไม่แน่ใจครับ อืมอันนี้เป็นเสียงของไอ้ Demon Saber เฮ้ยเฮ้ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ น่าจะเป็นเสียงฟ้าผ่าแล้วมั้งไม่น่าจะมีตัวโหดหรอก นี่โซดันเชฟเพิร์ดอีกแล้วเหรอ ใช่บอกว่าเดี๋ยวขอดูชื่อก่อน ตัวนี้โซดันเชฟเพิร์ดอีกหนึ่งตัวอันนี้ไม่เอาแล้วนะครับ แล้วก็อะไรอยู่ใต้ดินนี้น่าจะเป็น Ripper ขอลองหน่อยสลบเปล่าสลบครับสลบได้ ตัวนี้ค่าสลบเท่าไหร่ค่าสลบ สามหมื่นห้าพัน ทีเดียว damage อยู่ประมาณหมื่นกว่าๆอ๋อแต่ว่าติดไฟด้วยทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหโอ้โหอย่างแรง Ripper ตัวนี้โหดโอ้ยถอยก่อนเว้ย Ripper มันไม่มีค่าสลบนะโอเคไปครับเดี๋ยวไปจับมูโตกันดีกว่าเรียกว่ามูโตแล้วกัน มูโตเนี่ยจะเป็นคำย่อของมันก็ได้ ตอนแรกผมเจอน่าจะเป็นไม่ใช่แถวนี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจำไม่ค่อยได้น่าจะต้องข้ามเขาลูกนี้ไปก่อนครับ เอาค้างค้างนี่แหละน่าจะโหลดครับ ถ้าเป็นค้างค้างอย่างนี้ส่วนใหญ่จะโหลดเดี๋ยวลองข้ามเขาลูกนี้ไปก่อนไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนกันแน่ เอาละเดี๋ยวลองดูตรงนี้นะครับโอ้โหแล้วหมอกดันมาลงด้วย King Daddy Warden ครับ snow มาครับ นี่โดนตีบอสอ๋อตัวนั้นเหรอ ตัวนั้นคือบอสครับ เลือดเจ็ดสิบห้าล้านอันนี้ไม่ไหวหรอก ไม่ไหวครับไม่ไหวถอยมาถอยมา เราไม่ได้มาหามันเราจะหาตัวมิวโตอุ้ยข้างบนสายฟ้าอะไร เดี๋ยวก่อน อันนี้มันเป็นมังกรนี่มันน่าจะโดนรัศมีของพลังไอตัวนู้นแน่นอน เฝ้ารังอยู่เลยครับเดี๋ยวฆ่าเลยแล้วกัน ตัวนี้เป็นมังกรไอซ์แน่นอนนี่แหละเราเก็บไข่มันมาใช้ได้นะครับเอาไปฟักได้ โอเคจริงๆแล้วในเซิร์ฟนี้ก็ยังไม่มีนะคอลเลกชันตัวนี้ เมื่อกี้ไข่เหมือนมันเปลี่ยนแสงได้ด้วยนะแต่ว่าพอเข้ามาใกล้ๆแสงมันหาย มิวโตอยู่ไหมมิวโตผมว่าผมน่าจะเจอมันแถวนี้ทุกคน มันหายไปไหนแล้ววะ ไม่มีหรือผมจำผิดโอเคทุกคนไม่ได้ครับต้องรอให้หมอกหายก่อนเพราะว่ามันมองยากมากเลยครับเอาล่ะตอนนี้หมอกหายแล้วครับเดี๋ยวก็ต้องมาบินหากันดูนะครับเพราะว่าตอนมีหมอกนี่มองยากมากเดี๋ยวลองลิงบอสอันนี้หน่อยลิงบอสเป็นไงบ้าง สลบป่ะโอ้โหมีตีสวนครับ โอ้ตีสวนมาเป็นพลังพิษเหมือนกันด้วย ค่าสลบขึ้นเท่าไหร่แล้วลิงโอ้เมื่อกี้พ่นไปขึ้นไปแสนนึงครับได้อยู่ ถ้าเกิดว่าไอตัวมิวโตค่าสลบไม่เกินสองแสนน่าจะไหว เมื่อกี้มีกระตุกไปแสดงว่าอยู่แถวนี้ชัวร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้มันหลับไว้ก่อนไม่มีเบรนนะครับ หลับไหมหลับไหมไม่หลับครับ มันต้องจังๆเผาจังๆ ได้ไหมตามเผาครับผม เฮ้ยทำไมไม่สลบวะ อะไรวะเนี่ยลองกัดดิอ้าวล่วง <laughs> ต้องใช้ท่ากัด ท่ากัดน่าจะดีกว่า มีไหมมีไหมเออหรือว่ามันโดนบอสฆ่าไปเลยวะ เพราะว่าตอนที่ผมเอามาเนี่ยน่าจะเป็นหลังเขาลูกนี้จริงๆด้วย โดนบอสฆ่าชัวร์เมื่อกี้มีบอสอยู่นี่ นี่บอสอยู่ด้านล่างนี้ผมว่าผมเจอมันตรงนี้เมื่อกี้ผมเอามังกรน้ำแข็งอะตรงนี้ครับนี่นี่นี่เจอแล้วเอาไหมเมื่อกี้กูไม่เห็นอะ เดี๋ยวต้องเช็คค่าสลบก่อนเลยนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน เลือด หกแสนสี่หมื่นสี่พัน นะ แล้วก็ เลเวลเก้าสิบสองโอ้โหเฮ้ยโดนว่ะ โดนผมแล้วก็นี่ตัวข้างล่าง legendary นะครับเวโรนาซอร์แต่เลเวลแค่สี่ว่ะทุกคน อ่าทีนี้ผมพ่นไฟสวนไปบ้างนะ ดอกละห้าหมื่นนะครับ อ่าจัดไปทีที่สองมีหนีครับโอ้โหลูกผสม เอส ซี พี ไปเนี่ย <laughs> ขายาวมากเลยมึงจัดไปอีกทีหนึ่ง ไม่โดน ตามพ่นใส่หลัง ได้เปล่าไม่ได้ครับ ลูกไฟเดินทางช้าหน่อยเรียบร้อยครับสามทีนะครับผม แล้วก็เวโรนาซอร์นะครับเอาไปด้วย หาหลาย part แล้วก็ไม่ได้สักทีนี่ไงตัวนี้ไงเลเวลน้อยไม่เป็นไรขอไว้ก่อนมันคาใจเว้ย เลือดอยู่ที่ หมื่นสองพัน ต้องยิงเองแล้วแหละตัวนี้ มาเลย จัดไป step นี้โดนครับเรียบร้อย อันเดียวโย ยังมีบอสอีกหลายตัวอยู่ทางฝั่งนู้นมังกร standby แล้วก็ passive ไปก่อนเพื่อความชัวร์อีกรอบหนึ่งครับ เอามาเฮ้ยระวัง Demon Saber เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่เนื้อก่อน อย่าเพิ่งจัดกูนะเรียบร้อยครับเวโรนาซอร์ได้แล้วที่ขี่มีแล้วนะครับทุกคน ที่ขี่ขอลองใส่หน่อยอ่าเดี๋ยวอัดเลือดก่อนเลยแล้วก็น้ำหนัก damage ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคแล้ว เป็นไงบ้างเลือดยังไม่ดีเติมไปก่อนเลย นี่โอ้โหเสียงดังฟังชัดหนักแน่น เดี๋ยวส่งมังกรกลับไปก่อนมังกรไม่ใช้แล้วครับตอนนี้ มังกรมามังกร อ่ะโอเคอ๋อใช้วุธไม่ได้นี่ผมใช้วุธตัวไม่ได้ครับแล้วก็ไอตัวนั้นจะเข้ามาว่ะทุกคน เดี๋ยวมันต้องเปิดโหมดก่อนมาแล้ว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 อุ้ยหล่นเลย มันมีพลังครับมันมีพลังที่ทำให้หล่นได้เพราะมันเป็นสายพันธุ์ฟอสเซน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มาส่งกลับไปที่บ้าน แล้วก็ไอ้นี่ออกจากวงออกจากวง ออกมาก่อนน่าจะเอาตัวรอดได้อยู่นะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่ามีความโหดพอสมควร มีการตั้งป้อมปืนได้แล้วก็ยิงได้นะครับ อ่านี่มันจะยิงออกมาใช้ stamina เยอะพอสมควรสำหรับท่านี้ เมื่อกี้ลืมไปไม่ได้เติม stamina อ่าจัดไปแล้วก็ damage speed speed costume เมื่อกี้หมดแล้วนะครับ อ่ะเดินไปเรื่อยๆไม่รีบกระโดดได้บอกว่ากระโดดได้โอเคกระโดดยิงได้ไหมกระโดดยิงไม่ได้ครับลองเปิดโหมดยิงก่อน แล้วก็กระโดดกระโดดไม่ได้อ่าโอเคตัวนี้จะใกล้เคียงกับ Official ถ้าเป็นพักนาเซียนี่จะโกงมากนะสำหรับตัวนี้โคตรโกง เอาข้างหน้าหมาครับเดี๋ยวลองดูว่าพลังโจมตีไกลเปล่าอุ้ยตายครับแรงอยู่นะ คือพลังปืนเหมือนจะแรงกว่าตัว Official เยอะเลยเว้ย ถ้าเป็น Official พลังปืนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ไอ้นั่นรออาหารแล้วครับเดี๋ยวแป๊บโอ้ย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 เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรอะจระเข้กับปินนินย่านี่ว่า ขึ้นก่อนขึ้นก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ข้างหน้านี้น่าจะโหดเสือตัวนี้นะครับยิงก่อนสาดก่อนถึงว่าถึงเรียบร้อย Thundercat ตาย มีการเดียนโซมาด้วยเหรอทีนี้สะบัดลูกซองสะบัดลูกซองไม่เป็นไรเลยว่ะอุ้ยมันทนพลังลูกซองได้ว่ะตัวนี้ โอ้ยโอ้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 อุ้ยอันนี้แรงจริง อุ้ยอันนี้กาวไนท์ครับหมาตัวนี้ต้องบอกเลยว่าแรงมาก ไม่ล่วงนี่ก็บุญแล้วปกติมีค่าสลบด้วยนะ ตัวนี้น่าจะพร้อมกินอาหารแล้วแหละขอเนื้อพรามหน่อย โอเคไป เราไปขี่ยักษ์กันดีกว่าใครมาอีกวะเนี่ยพาสซีแป๊บเดี๋ยวมันมาตีโดนตัวนี้อีกใส่ของไงวะเนี่ยใส่ตรงไหนวะเนี่ย ใส่ตรงไหนอะเปิดไม่ได้เลยสักจุดหนึ่ง เดี๋ยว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  ไม่ได้เลยว่ะ Demon Saber อยู่ไหนเนี่ยแล้วตรงด้านหน้านี้มีอีกตัวนะครับสำหรับเวโรนาซอร์ เดี๋ยวผมถอยมาก่อนไอตัวนี้เหรอเมื่อกี้วุ่นวายเหรอนี่ไอไวเวิร์นโหเวลตั้งสองร้อยแปดข้างหน้านี้เวลเท่าไหร่เนี่ย ข้างหน้าสามสิบสองไม่เอาถ้าเป็นร้อยกูจะเอาอยู่ยิงใส่คอตายครับ โกงตูดเชียวมึง กูต้องไปใส่บนตูดมึงไหมเนี่ย ต้องปีนครับต้องหาทางปีนครับนี่นี่นี่ อยู่ตรงนี้แต่ขึ้นไม่ได้ เวรกรรม ไม่น่าเอามังกรกลับไปเลยทีนี้ขึ้นลำบากแล้วเอาละผมรู้แล้วนะครับทางเดียวคือกลับมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวนี่เอาตัวนี้ไปดีกว่ากริฟฟินนะครับ เมื่อกี้ผมทำการวาง teleporter ไว้แล้ว เราก็จะ warp ไปอีกทีนึงได้ใส่ชื่อไว้แล้วเรียบร้อยไม่หลงแน่สโน อ่าโอเคต้องมีตัวไปส่งไว้ตัวนี้ <laughs> แล้วเวลาขี่ก็คือมึงต้องมีตัวส่งเว้ยอาจจะต้องมีฐานในการขี่ นี่มาจอดตรงหลังนี่ได้เปล่า นี่ไงต้องมาข้างบนอย่างนี้แหละถึงจะได้ แต่ประเด็นคือถ้าเราจอดไม่ได้เราจะหล่นล่วงลงไปไหลหรือเปล่าวะกลัวจะไหลไว้เฮ้ย มันจะไหลไหมผมไม่แน่ใจนะเอาลองดูแล้วกันเฮ้ยอย่าเพิ่งลงดิเออโอเคกระโดดขึ้นมาได้อยู่นะครับทีนี้ก็เติมเนื้อใส่เข้าไปครับผม เรียบร้อยครับจับได้แล้วทุกคน เลือดเยอะอยู่นี่ เลือดหลังจากจับได้ครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน damage ห้าร้อยกว่าๆครับอัดเลือดไปก่อนนะครับเพื่อความชัวร์ อ่าส่วนกิฟฟินกิฟฟินต้องเอาไว้นี่เพราะถ้าเกิดว่าผมลงไปว้ามันกลับบ้านผมอาจจะขึ้นมาขี่ไม่ได้ <laughs> เดินพลิ้วอยู่วิ่งไวโหแต่ตัวมันค่อนข้างที่จะดูแบบน่าเกลียดพิลึกกึกกือไปนิดนึงนะอ่าลองท่ากันเลยนะทีนี้ คลิกซ้ายนะครับเป็นการอ่าโจมตีโดยการใช้ขาข้างล่างสองขาจะเรียกว่าหนวดดีไหมเรียกว่าหนวดเรียกขานี่เรียกขานั่นแหละอ่ะคลิกขวา อี เอ็ม พี นะครับ อี เอ็ม พี เป็นไง ตี ก็คือการสแลมด้วยหมัดนั่นแหละทุกคนอ่าทีนี้กด C ครับกด C เป็นการขู่ครับ ส่งเสียงคำราม แล้วก็กด X นะครับสแลมระยะไกล อ่าก็ยื่นหน้าไปพอสมควรครับเดี๋ยวตรงนี้ดูดิว่าโดนหรือเปล่าเวลาเดินนะจะมีการแบบว่าทำให้พื้นแตกได้ด้วยเอาเอามันเข้ามาแล้วครับดันออกไป ดันออกไป ตายเปล่า ตายปะเนี่ย ไม่ตายว่ะ ดันได้แต่ไม่ตายครับ สแลมลงมาดิครับ โอ้โห ระดับบอสไม่ตายอย่างนี้มันต้องอัด damage แล้ว จากห้าร้อยไปสามหมื่นเก้า มาว่ากันใหม่แล้วทีนี้ นี่แน่ นี่แน่ โคก ไอตัวไกลๆตายนะครับ ท่านี้ตัวใกล้ๆไม่ตาย เคกออกไป นี่ เรียบร้อย กระโดดได้เปล่า spacebar ไม่มีกระโดดครับ ข้างหลังมาทำอะไรกันเต็มเลยมาเนี่ยพวกนี้ มากันเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวจัดให้เลย มา มังเอกไหมน้อง โอ้โห ปิว ปิวไปเลยครับ แต่อาจจะดูยากนิดนึงเพราะว่าอยู่ไกล ยังมีอีกนะ ท่า ท่ายังไม่หมดนะครับ มีการกด Q ด้วยครับ เป็น Mega อี เอ็ม พี ลองดูครับ โอ้โห ฟาดอย่างแรงไคโยก็เด็ดถึงกับล่วงครับ แล้วก็ left control เอาล่ะคือ mod นี้นี่มันต้องมีท่าเต้นที่ทำให้เราแบบอารมณ์ดีได้จริงๆนะ ในยุคที่ความเครียดเข้าครอบงำจากสถานการณ์โควิดอ่ะ เอาเอามันใหญ่เลย โอ้โย โย โอ้สาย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 ตูด ชักชักชัก อู้อู้อุ้ย มีท่าชักด้วย นี่ ลูกเล่นแพรวๆแล้วกันครับ ยิ่งมันยิ่งสะบัดครับผม โอเค ถือว่าเป็นท่าเต้นที่แบบแม่งกินเวลานานมากเลยเมื่อกี้ ต้องตัดออกนะครับ เอาให้แบบพอดีพอดีพอ เดี๋ยวตัวนี้มาจากระยะไกลทันเปล่าอู้ตายว่ะ มันผ่านมาได้ ต้องจิ้ม ต้องจิ้ม ตายไหมไม่ตาย อุ้ย อุ้ย ลิงบอส อึดมาก ทุกคน เลือดไปเท่าไหร่แล้ว เหลือสองล้าน โอ้โห เลือดมันหลายล้านไง มา ดันออก ดันออก ดันมันออก ไม่ตายอีก เฮ้ย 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 ยังไงอะโอ้โห อึดมากเลย อะไรจะอึดประมาณนี้ มา ถ้าไม่ตายสุดยอดหน่อย ปั๊ม กระจายข้างหน้านี่เละหมด ค่อยๆเดินไปจนถึงบ้านนี่แหละ เรื่อยๆ ไม่รีบนะครับ นี่ ใครอยู่ด้านล่าง เอาตีนเคลียร์ <laughs> โคตรไม่ให้เกียรติคนอื่นเลยกรู มาตีนเคลียร์อย่างเดียว ส่วนด้านหน้า ทุบจากระยะไกลครับ เรียบร้อยครับผม สะใจดีเหมือนกันเว้ย damage ไปเลยครับ damage ตอนนี้มหาศาลแล้ว แต่ไม่รู้จะขึ้นเท่าไหร่นะ วิ่ง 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 มาตรงนี้ เดี๋ยวจัดสักทีหนึ่ง ปั๊ม ฟาดลงไปครับ ล่วง ไปออกทางไหนดี ด้านนู้นมีบอสด้วย บอสตัวนั้นรู้สึกว่าจะเป็นแมนติคอร์นะครับ เป็นแมนติคอร์ที่แบบมหาโหดมาก เอามาตรงนี้ เดี๋ยวลองบอสนี่อีกทีนึง เผื่อตอนนี้พลังเราจะโหดกว่าเดิมครับผม จัดท่าไม้ตายครับ ออปติมัสพรามตายไปก่อนครับ แต่ลิงยังคงอยู่ ซัดใส่อีกหนึ่งที โอ้โห ค่อนข้างที่จะเหนียวแน่น เหนียวแน่น เหนียวแน่น แต่ตายครับ ได้ มาส่วนตัวนู้นไกลๆนู้นต้องโจมตีจากระยะไกล แมนติคอร์จะเข้ามาไม่ทันครับ ปิวไปนู้นเลย <laughs> ฮ่าฮ่าแหมจะทำเป็นเจ๋ง เอามา ตัวนี้เจอท่าสุดยอดหน่อยได้ยังยังไม่ได้ ท่าสุดยอดค่อนข้าง cooldown นานไปนิดนึง อัลฟาทีเดียวครับ อยู่ไทแลนนัส แต่มีอีกตัวหนึ่งใหญ่กว่าเดิมครับ ตัวนี้คืออะไรเนี่ย เป็น Prime Alpha โอ้โห Prime Alpha โคตรใหญ่เลยเว้ย เอามา เคลียร์มา เรียบร้อย เดินกลับบ้านกันเดี๋ยวลองพาไปลงน้ำดูว่าลงน้ำเป็นไงบ้างนะครับเดินฝ่าไปเดินฝ่าไปแมนติคอร์เริ่มมาครับสีฟ้าสีฟ้ามาจากไหนเดี๋ยวจัดหมัดมาฟาดหมัดลงไปล่วงเปล่า ล่วงครับทีเดียวครับผมแสดงว่าตัวที่รอดนี้น่าจะมีแค่ ตัวลิงว่ะเพราะลิงจะเลือดเยอะที่สุดในบรรดาทุกตัวนะเลเวลเราตันเรียบร้อยแล้วได้แค่นี้ว่ะ แล้วก็ดูเหมือนมันจะใส่ costume ได้ด้วยใส่ saddle ได้แต่ saddle คงจะไม่มีหรอกทุกคน อ่ะก็ไม่เป็นไรเรื่อยๆไปเดี๋ยวด้านนี้ถ้าไม่ตายกูพร้อมแล้วมา จัดลงไปเลย <laughs> ฮ่าโหมี legendary เวโรนาซอร์อยู่ใกล้บ้านเลยดีกว่าไม่น่าไปหาไกลแล้วก็ผีเสื้อครับ ดันไปดิเออเดี๋ยวลองไปโดนพิษมันดูดิอ้าวโดนได้ครับสบายครับผม ไม่มีปัญหาซูโม่ซอก็มามาเลยจัดหมัดหน่อย ทุบลงไปหนึ่งหมัดตายครับผมมึนมึนโอ้โหปืนใหญ่ขึ้นเลยทีเดียว เหมือนกับประมาณว่าขาหักนะ <laughs> จากการโดนสแลมครับผมแต่ว่าหายแล้วเรียบร้อย ลองลงน้ำเลยนะครับทีนี้ ตัวนี้น่าจะไม่ได้โหดอะไรมาก ไปลงน้ำดูว่ายน้ำได้ป่าวะเฮ้ยว่ายน้ำไม่ได้สวยแล้วลน ขึ้นไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ลำบากแล้วเอามาลงมาตีปลาหมึกแม่งในน้ำเลยคือไม่มีการลอยน้ำได้ครับแล้วก็ประเด็นคือขึ้นไม่ได้แล้วด้วย ทำไงดีวะเนี่ย ทางเดียวคือต้องใช้เครื่อง warp ว่ะ โอ้โห เครื่อง warp มันจะ bug มันจะหลุดดินไหมเนี่ยเอาทุกคน warp ดีกว่าโชคดีนะกูมีรีโมท warp ไม่งั้นยุ่งแน่ ไปก่อนเลย เอาทำอะไรไปโดนท่าอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ เรียบร้อยครับ warp มาได้ครับแต่ติดนิดนึง เฮ้ยถอยกันหน่อยดิ ถอยกันหน่อยถอยกันหน่อยออกไม่ได้ นี่ไงเวลา warp ตัวใหญ่มามันจะติดดินครับ สวยแล้ว นี่แหละคือเหตุผลที่ผมไม่อยากใช้ warp นะครับ damage อยู่ที่หนึ่งล้านสองนะฮะสำหรับการคลิกซ้ายคลิกขวาตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมติดมากถ้ากด X อะ กด X ก็ไม่ออกด้วยอ่ะผมต้องกระโดดลงมาก่อนแล้วมั้ง นี่แหลกอย่างนี้แสดงว่าค่อนข้างที่จะติดมหาศาลเลยนะในพื้นที่นั้นต้องรอสักแป๊บหนึ่งแหละ ผมต้องไปขี่ตัวอื่นก่อน เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ลองไปที่เกาะคาโน่ดูว่าฆ่าตัวอะไรได้บ้าง ตัว Elite Frost Dragon ไปไปไปตรงนี้ปล่อยไป โอ้โห บินไม่ไปครับน้ำหนักไม่ไหว เติมน้ำหนักอีกน้ำหนักเยอะๆเลยอ่าโอ้โหแล้วก็ damage นี่ตัวเลขขึ้นเยอะมากแต่ความรุนแรงแทบไม่มี <laughs> ขึ้นแต่ตัวเลขไปไปไปโอ้โหหนีก่อนหนีก่อน ไปโดนอะไรเนี่ยโซดันเชฟเพิร์ดจัดการโดยไอ้ดำครับไอ้ดำโหดมากจัดโซดันเชฟเพิร์ดแบบง่ายดายมาแล้วถึงเกาะคาโน่แล้วเกาะคาโน่นี่ชอบแหลกนะทุกคนอุ้ย Black Heart Gatling ทีเดียว เมื่อกี้ไม่ได้ดูว่าเลือดเท่าไหร่ ส่วนด้านนี้นะครับเดี๋ยวจัดให้เลยมังกร ตายไหมไม่ตายครับ เข้ามาสวนครับเข้ามาสวนกัดดิกัดดิแสดงว่าพลังไฟนี้อาจจะไม่ได้แรงมาก เดี๋ยวผมต้องเอาไอ้ตัวนั้นขึ้นมาให้ได้เพื่อที่ได้ลองนะครับจัดศึกกับมันหน่อย อ่ะลองกลับไปดูดิมันออกมายังวะ ออกมายังออกมาแล้วอ่าต้องรอครับต้องรอแล้วมันจะดีดขึ้นมาเองโอเค มาเลยจอดเรียบร้อย แล้วก็ขี่ต่อนะอ๋อเวลาขี่ขี่ได้แต่คือถ้าเกิดว่าทุกคนจะจับเนี่ย มันจะต้องขึ้นไปใส่อาหารข้างบนครับ ตัวนี้น่าจะไปจัดศึกที่เกาะคาโน่ไม่ได้ครับ มันต้องไปหาพื้นที่ใหม่อยากได้ costume เหลือเกินเหล็กพอไหมดูเหล็กหน่อยดิ เหล็กตอนนี้น่าจะเกลี้ยงว่ะตรงนี้ได้เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ได้ สองพัน กว่าอ่าเหล็ก stack ให้ด้วยอันเนี้ยโคตรดีอย่างเงี้ยชอบ มาเลยครับ costume ห้าร้อยแบบ turning ครับผม มาสบาย แล้วก็เดี๋ยวใส่แล้วก็ไปกันต่อโดดขิงนี้ได้ป่ะได้แล้วอ่าชิลแล้วทีนี้ มันแตกต่างจากตอนที่เราไม่ได้จับมันมาก โอ้โหนี่ไวขึ้นเยอะเลย แล้วมันมีอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย แฟกบลีด ไม่รู้โดนจากตัวอะไรนะพลังเมื่อกี้ เอาไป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 กันดีกว่ามาตรงนี้ดันเลยดันเลยดันมาด้านนี้ทางไม่ตายสุดยอดเลยอยู่กันเยอะๆอย่างนี้ต้องจัดอือหือเฮ้ยจริงๆไม่ต้องเอาศึกมันๆก็ได้มึงเนี่ยเพราะว่าเรียกยากมากแต่ถ้าเอาศึกมันๆขอตัวใหญ่ๆอ่ะพอได้นะเออเดี๋ยวเรียกตัวใหญ่มาลุยดีกว่า มาเลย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 ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยมา จิ้มเสียบลงพื้นครับโอ้มังกรด้านหน้านี่เท่เว้ยมังกรอะไรวะเนี่ยตัวนี้ไม่ค่อยเคยเห็นบ่อย เอเธอร์เด็กมาจากไหนวะ คุ้นๆเหมือนมันต้องเป็น mod ที่เป็นแฟนตาซีไม่ใช่เหรอผมไม่ได้ลงนะผมเอาออกไปแล้วแล้วมันมาไงวะ มันต้องมาจาก mod สัตว์ประหลาดแน่เพราะ mod สัตว์ประหลาดเพิ่งเพิ่มเข้าไปแต่มันเป็นหน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะเหมือนกับที่เราเคยลงอ่ะนี่ผมจะขึ้นตรงนี้ตรงนี้แหละจัดศึกได้ทุกคน มาเดินยาวเดินยาว ไม่รู้ว่ามีตัวเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะเล่นตัวเล็กๆจากที่มันเดินเร่ร่อนนะครับแถวนี้แหละส่วนด้านนี้ขอถ้าไม่ตายชุดหนึ่ง ฟาดแมนติคอไฟครับเอาอยู่ครับผม ด้านหน้านี้น่าจะเป็นเอเธอร์เดรกเราปล่อยมันไว้ก่อน นี่มองเห็นกันไหมข้างล่างเนี่ยตัวเล็กตัวน้อยเพียบนะครับเราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราทำการสแลมลงไปก็หลายตัวอยู่นะเคลียร์ครับเคลียร์มาเอาตีนเคลียร์เอาตีนเคลียร์โอ้โหตัวเล็กตัวน้อยกระจุยกระจายตีนเคลียร์ไปมาตีนเคลียร์ไปเอาล่ะประมาณนี้พอทีนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันศึกมันๆท้ายคลิปเลยครับผมเอาละครับทุกคนครับก็เดี๋ยวแมตช์แรกนะผมจะเรียกเป็นก็อตซิลล่าตัวปกติมาก่อนนะครับเลเวลเป็นสุ่มครับผมมาดูว่าเราจะไหวหรือเปล่าครับเอามาขอลองดูก่อนนะตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ ถ้าจิ้มเสียบทีนึงครับตายครับ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าเราโหดกว่ามันเยอะเพราะว่าเราทำการอัพเลเวลไปแล้วก็เลยไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าถ้าเดิมๆใครจะโหดกว่าใครเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องเรียกก็อตซิลล่ามาเป็นสิบ สิบตัวเลยนะครับอ่ะลองดูสาม สี่ ห้า สิบตัวน่าจะไม่ไหวนะดูจากสเปคในตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นห้านะครับต่อหนึ่งกับเจ้าตัวไททานัสมูโตนะครับแต่มันไม่ตีเราก่อนนะตอนนี้ มันยืนค่อนข้างที่จะติดกันทางเดียวก็คือเราจะต้องไปต่อยมันก่อนถึงมันจะอาละวาดว่ะ ผมจะไปต่อยมันยังไงให้เบาที่สุดเอาปืนดีดได้ไหม เอาปืนใช้อาวุธบนนี้ไม่ได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวยืนตรงนี้แล้วก็ดีดไปก็ได้เอาแบบชิวๆดีดเข้าไป ใส่หัวก็อตซิลล่าโดนเปล่าโดนครับพอโดนทีนึงนี่โกรธทั้งหมดเลยครับผมอ้าวมาเลยเข้ามาเลย เข้ามาโอ้โหพอมันโกรธนี่ตัวเรืองแสงเลยนะครับลองดูหน่อยพลังเป็นไงบ้าง รุนแรงไหมเออเดี๋ยวเปิดผิดแป๊บหนึ่งโอ้โหเลเซอร์เลเซอร์มากันเติมอุ้ยค่าสลบขึ้นแบบมหาศาลเลยครับตอนนี้ถ้าไม่สวนไปนี่เราร่วงแน่ ขอละทีหนึ่งปั๊มใส่กระจายสี่ตัวครับเรียบร้อย พอตายปุ๊บนี่หายแหลกเลยได้พลังสีฟ้ามาเลยทีเดียวครับมาตรงนี้เอาตีนเขี่ยก็อตซิลล่าหน่อยโอ้มันโคตรง่ายดายว่ะ มันไม่แฟร์เพราะเลเวลมัน ค่อนข้างที่จะโกงมันเกินไปนิดนึงครับเลเวลเราอัพไปแล้วแบบสดๆเดี๋ยวลองตัวนี้ลองตัวนี้ดูมาตัวนี้ก็โหดอยู่เนี่ยเป็นไคจูเหมือนกันปั๊มโกเลียสครับกระจายแตกครับผมเอาละครับทุกคนครับตอนนี้ก็มิวโตนะครับ ออกมาแล้วกับก็อตซิลล่าครับเลเวลสิบสองผมไม่สามารถเลือกเลเวลมันได้นะมันไม่มี command กำหนดเลเวลครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ผมติดมาก ผมไม่ได้เคมใครนะให้มันตีกันแบบตัวป่าไปเลยแล้วมันจะตีกันไหมเนี่ย ผมต้องไปยิงเรียกตัวนู้นมาก่อนวะอ่ะยิงไปเอาดันโดนก็อตซิลล่าอีกมึงเดี๋ยวมาตัวนี้ตัวนี้ ยิงตูดไปก่อนโดนไหมเหมือนไม่โดนอีกทีหนึ่งใส่หลัง ไปแล้วแต่ก็อตซิลล่าใส่แล้วครับก็อตซิลล่าใส่แล้วทุกคนมาเร็วมึงเร็วหน่อยเอาได้แล้วได้แล้ว ล่อมาได้แล้วมาไหมไม่มาด้วยแต่ก็อตซิลล่าเนี่ย พร้อมที่จะเขมือบกูได้ทุกเมื่อ มาเร็วมาเร็ว มาเลยเหยียบย่ำครับอาละวาดใหญ่ไปมึงไปเร็วไปเร็ว มาไหมไม่มาอันนี้ยิงเลเซอร์ใส่ผมครับผมไม่เป็นไรผมมีก๊อตครับผม มาไหมตัวนี้มันจะมาไหมตัวนี้ไม่มาหรือเอาเรียกสดๆตรงนี้เลยเพื่อมันตีกันอีกรอบหนึ่งอ่ะไปตัวใหม่อีกตัวหนึ่ง ไอตัวมิวโตนี่ส่วนใหญ่จะออกมาเลเวลเยอะหน่อย อ่ะถอยก่อนมาแล้วพร้อมจะหวดกันแล้วครับตอนนี้หนีเลยครับเจอเสียงคำรามก็อดซิลล่ามิวโตหนีทันทีครับผม คือเหมือนมันจะไม่สู้เว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดู tame ครับ ดู tame อย่างเดียวไม่อัพเวลนะ จะได้ไม่โกงครับถ้าอัพเวลนี่โกงแน่เอาล่ะแต่เลเวลมันก็โกงอยู่ไปลองดูที่ใครโหดกว่า เอาละครับมาเลยจับไปอู้ท่าแรงมากทุกคนท่าแรงสุดๆจับไปเลยจับไปเลย เคลียร์ไปเคลียร์ไป ดูเลือดหน่อย เลือดก็อดซิลล่าห้าแสนค่าสลบขึ้นมาหกหมื่นนี่น่าจะโดนลูกดอกผม ต่อยเข้าไปครับโดนน็อกติดอุ้ยถ้าต่อยดีก็แรง อี เอ็ม พี อี เอ็ม พี อี เอ็ม พี ไม่ออกว่ะงั้นชกชกระยะไกล เหมือนทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อาท่าไม้ตายมาแล้วครับพร้อมหวด สูสีอยู่ทุกคนแต่เลเวลเราจะมากกว่านะครับอุ้ยแต่ท่าของก็อดซิลล่าแรงกว่าเยอะเลยว่ะ แรงมากแรงมากเคลียร์เอาตีนเคลียร์ ตีนเคลียร์ไปผมว่าถ้าเกิดว่ามันใช้ท่าสุดยอดอะที่ปล่อยเลเซอร์ลงพื้นเนี่ยไอตัวนี้ไม่น่ารอดอย่างแน่นอนครับ นี่ขนาดมันไม่ได้ปล่อยท่าไม้ตายสุดยอดเรายังจะร่วงอยู่แล้วมา ตีแน่ทุบลงไปแต่เลเวลเราค่อนข้างโกงมันเยอะด้วยโอ้โหท่าตบก็หนักหน่วงอยู่นะเว้ยเคลียร์ครับเคลียร์ ขอลองท่ามันดิ ไม่ยอมใช้สักทีว่ะตอนนี้ผมมึนแล้ว มึนเอาเคลียร์ต่อเฮ้ยนี่แหละท่านี้แหละที่แรงใช่ป่ะใช่ไหมอ๋อท่านี้ท่าคำราม เลือดโอ้ไม่ใช่โอ้นี่แหละท่านี้นะทุกคนอู้ ป๊อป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 เกือบตายครับ อุ้ยถ้ามันใช้ท่านี้นี่เราตายนานแล้วนะ โอ้โห คือประเด็นคือที่เราอ่ะชนะมันมาได้เพราะว่ามันไม่ได้ปล่อยท่าไงถ้ามีคนขี่แล้วปล่อยท่าเมื่อกี้นะครับผมว่าไอ้ตัวนี้ยังไงก็แพ้อยู่แล้วเอาล่ะวันนี้ก็จัดศึกกันได้แค่นี้นะครับเพราะว่าโปรแกรมที่เสกทีละร้อยสองร้อยเนี่ยมันไม่ทำงานแล้วก็มันคงจะไม่เหมาะกับตัวใหญ่ๆนะครับอ่ายังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมตอนต่อไปกันได้ใน part หน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับผม